ทุกต้นเลยเรียกว่า 80% ของต้นทุเรียนก็ว่าได้ที่สำคัญครับขีดเส้นใต้เลย มูซังคิงครับเขาบอกว่าออกดอกยากออกเย็นนักหนา เธอสามารถทำให้ออกมาตั้ง2ต้นด้วยกันเธอตื่นเต้นมากเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนรายงานตัวด้วยครับ
ค่ะ ชื่อกนิษฐาหนูสพลีค่ะ ชื่อเล่นนะชื่อพี่รอบ
โอ้โหชัดเจนนะครับที่ชุมพร
ใช่ชื่อชิมพรค่ะ
นะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบุญนำศิลลาลับนะคะ ก็ชื่อเล่นว่าพี่นุชนะคะ ก็ได้ มาเจอน้องรอบนะคะ เขาก็ได้เปิดใจใช้ค่ะ
โอ้โห พี่นุชครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ด้วยความที่น้องรอบอ่ะเขาเป็นคนที่ขยันนะคะ ทีนี้ก็เข้ามาใหม่ๆนะคะ ต้นไม่ได้โตอย่างนี้นะคะอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาอะมีวินัยในการใช้ แล้วก็เหมือนเขาเปิดใจใช้ของ กรดอะมิโนเวิร์นเพนไกโกซานแล้วก็ ของหญิงเกษตรนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ ว่าสวนสมบูรณ์นะคะ
ครับโอ้ นี่ก็หมายความว่าสิ่งที่เป็นคนขยันพี่รอบเป็นคนขยันอย่างนั้น
ขยันขยัน
ค่ะ
สังเกตจากตรงไหนครับถึงว่าเป็นคนขยันรู้
ก็ ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
วัน
นี่คือเกษตรตัวจริงนะครับทำทุกวันนะครับพี่รอบครับตอนที่เรา
ทำทุกวันค่ะ
ก่อนที่เราจะเจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับ
ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ ไม่ถึง4 ปีไหม
ไม่ถึง4 ปีนะครับ
ไม่ถึง4 ปีเกือบจะแล้ว
เกือบแล้วนะครับ
จ้ะ
ตอนนั้นน่ะเรานำมาบำรุงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ต้นใบแล้วก็มันมีที่ป่วยบ้างเหมือนต้นมูซังคิงตอนนั้นนะมันก็ป่วย
ครับ
ค่ะ
แต่หลังจากใช้คู่หูนี่ก็ดูมันงอกเนื้อใหม่ออกมาแล้วนะ
โอ
โอ้
้
นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับว่าส่วนหนึ่งในการที่เรามาดูแลรักษาต้นป่วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราใช้เคมีมาก่อนไหมครับหรือยังไงที่สวนของเรา
ใช้เคมีบ้างชีวภาพบ้าง
ผสมกันไป
ปนกัน ค่ะผสมกันไป
อ๋อ
ค่ะ
พอมาใช้แล้วสิ่งที่เราเห็นแปลกแตกต่างกับที่เราเคยใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอินทรีย์อะไรมาต่างๆตอนนี้เรามาใช้เฉพาะคู่หูนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนา67ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่ามูซังคิงเกิดมีการที่เรียกว่าอาการป่วยดีขึ้นมา
ค่ะ
และส่วนอื่นๆของในสวนทุเรียนของเราเนี่ย
มันมีเนื้องอกใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ
นอกจากเนื้องอกใหม่แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ก็ต้นก็สมบูรณ์ต้นก็ขยายโตใบใหญ่ใบเขียวเข้มต้นมันสมบูรณ์ขึ้นเยอะจากต้นนี้
และ ครับ
สมบูรณ์ขึ้นเยอะมากเลยต้นนี้ต้นใหญ่เนี้ย
โอ้โห นี่ต้นใหญ่นี่มันกี่ปีครับเนี่ย
30 กว่าปีค่ะ
มีอยู่ต้นเดียว
มีอยู่4-5 ต้น 3-4 ต้น
4-5 ต้นนะครับโอ้ก็ออกมาด้วยนะครับทุกอย่างดีหมดเลย
ค่ะ
พอดีหมดแล้วเนี่ยแล้วมารู้จักกับสามเกลอแพนสูตรใหม่ใช้ตอนไหนครับ
ใช้ตอนเริ่มจะเปิดตาดอกก็พอดีก็พี่นุชบอกว่าให้เอาสูตรใหม่มาเปิดก็เลยเปิดกับสูตรใหม่นี่แหละค่ะ
ประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณเดือนธันวา67
เดือนธันวา67ก็หมายความว่าขณะนี้เข้าสู่เดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาแล้วล่ะก็ใช้มาทั้งหมด3
ค่ะ
เดือนสูตรใหม่ตอนนั้นนะพอเปิดตาดอกด้วยนวัตกรรมใหม่เนี่ยครับมันดอกมันเป็นยังไงครับเล่าให้ผมฟังตั้งแต่เริ่มต้นที่มันออกมานะครับว่ามันแตกขนาดไหนอย่างไรครับ
ถูกค่ะ เปิดตาดอกอยู่3 ครั้ง
อ
เปิดืตาดอกด้วยฉีดใบด้วย
ม อ๋อ
ฉีดในฉีดนอกเลยหมายถึงว่าฉีดไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ฉีดไปหมดเลยแล้วก็ทีหลังมันจะเริ่มกิ่งก็เริ่มขยายมันก็เริ่มมันขึ้นตุ๊บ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 ขึ้นมา
อ๋อดูตาดอก
เรียกไข่ปลาตาปูอ่ะ
ครับ
อ๋อ
มันก็เริ่มขึ้นไข่ปลาตาปูมาเรื่อยๆแล้วก็ใส่หญิงเกษตรทุก20 วันครั้ง
หญิงเกษตรเราก็ใช้ด้วย
ค่ะ
คู่หูเราก็ใช้ด้วย
ใจด้วย
สูตรใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าในหนึ่งที่กิ่งก้านสาขาเนี่ยออกมาเรียงแถวกันเลย
ค่ะค่ะ
พอมาเรียงแถวกันอย่างเนี้ยในขนาดเนี้ยครับตอนนี้ดอกเขาเรียกว่ามันดอกมันเป็นยังไงลักษณะดอกมัน
ตอนนี้ก็มันเริ่มเป็นหางแย้มั่งดอกใหญ่ดอกอวบก้านอวบดอกสวยค่ะโดยเราไม่ต้องใช้จิ๊บใช้อะไรดึงทั้งนั้นค่ะไม่ได้ใช้ของพวกนั้นอะเวอร์เพนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ดึง
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใจไหม
แปลก
แปลกใจ
ค่ะแปลกค่ะ
ก็หมายความว่าเนี่ยอายุของเราทุเรียนของเรา4 ปีครึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
หัดเป็นลูก
ค่ะ
เมื่อหัดเป็นลูกอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้ถือว่าในทั่วไปจากแปลกตาจากคนอื่นๆรอบบริเวณหมู่บ้านเราไหม
รอบค่ะ
ถ้าเราติดดอกเนี่ยเราติดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ100 กว่าต้นเนี่ย
เอาติดดอกใช่ไหม
ถ้าติดดอกเนี่ยมันกี่ต้นครับ
ที่ติดดอกประมาณ80 ต้นค่ะ
80 ต้นนะ
ค่ะที่ติดดอก80 ต้น
โอ้โหนี่100 กว่าต้นติด80 ต้นนะครับก็ถือว่า 80% ก็ว่าได้
จ้ะ
นะครับและต้นหนึ่งเนี่ยครับพี่รอบจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับต่อต้น
สอนเป็นก็ถ้าต้นที่โตที่สมบูรณ์ดีก็จะไว้สัก40 50 30แล้วแต่ปริมาณต้นค่ะ
ครับนี่ขนาดหัดเป็นลูกนะครับ
ค่ะ
หัดเป็นลูกก็ดูปริมาณยังเอาไว้ตั้ง
ค่ะ
30-40 ลูกถูกไหมครับ
ค่ะ
ต่อต้นในฐานะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหัดเป็นลูกครั้งแรกเนี่ยถือว่าเยอะไปไหม
ไม่เยอะนะคะมันสมควรกับต้นมัน
นั่นแน่ก็หมายว่าอาหารเขาครบนี่นะ
ค่ะ
ก็ไว้ขนาดนี้ถ้าไว้ขนาดนี้ครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยชาวสวนเขากลัวอะไรครับการหัดเป็นลูกของทุเรียนเนี่ยครับ
เขากลัวต้นตายถ้าไว้ลูกเยอะเกินอ่ะ
ครับ
เขากลัวต้นตาย
อืม
แล้วทำไมเราไม่กลัวครับ
ก็เรามีคู่หูเวอร์เพนเราไม่กลัว
อ๋อ
มัน
ค่ะ
ครับ
ยอดมาเรื่อย
ยอดมาด้วย
ถ้ายอดมันมาด้วยเราก็ไม่กลัวตายถ้าทุเรียนไม่ออกยอกเนี่ยมันจะตาย
โอ
อ๋อ้
ถ้ายอดมาเรื่อยอย่างนี้มันไม่ตายไหม
ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่ามีพลังบางอย่างนะครับ
จ้า
ที่ทำให้เรามั่นใจซึ่งพลังนั้นก็คือสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นั่นเองถูกไหมครับ
จ้า จ้า
และผสมยากไหมครับ
มันไม่ยากค่ะเพราะว่าอย่างละหนึ่งไคโกซานหนึ่งเวอร์แพนหนึ่งผสมน้ำ1,000
ครับ
ลิตรก็ใส่ขวดเขย่าเขย่าก็เทใส่น้ำ
ครับ
อืม
สบายเลยไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
แล้วเราผสมร่วมกับยาฆ่าแมลง
ยารายาฆ่าแมลง
ยาลา ผสมด้วยกันเลย
ค่ะผสมด้วยกันเลยค่ะ
แล้วมันมีการติดตันหัวอะไรมีไหมครับหัวฉีด
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
เข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดีค่ะไม่มี
โอ้นี่ก็ถือว่าใช้ง่าย
ใช้ง่ายค่ะ
ใช้ง่ายนะครับ
ใช้ง่าย
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าทำงานประหยัดเวลาขึ้นไหมครับ
ค่ะ
ถ้าประหยัดเวลาอย่างนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนผู้ขยันขันแข็งถึงขั้นที่เรียกกันว่าหัดเป็นลูกเนี่ยครับหัดเป็นลูกเนี่ยครับยังได้ขนาดนี้นะครับแล้วที่สำคัญครับ กลัวอะไรต่อจากนี้ไหมครับถ้ามันเป็นลูกมาแล้วกลัวอะไรต่อจากนี้ไหม
กลัว ที่ยังมองไม่เห็นอยู่ก็กลัวว่ามันเป็นหางแย้ยอดมันมาเนี่ยกลัวจะหลุดอีกอย่างเดียว เพราะเรายังมองไม่เห็นสิ่งตรงนั้นที่
อืม
อ๋อเพราะเรากำลังหัดเป็นลูกถูกไหมครับ
อืม
ค่ะหัดเป็นลูกปีแรกด้วย
มันยังไม่เคยเห็นตรงนั้น
ยังไม่เคยเห็นสิ่งตรงนั้น
แต่
อืม
เลย
เราก็กลัวไว้ก่อน
เราก็กลัวไว้ก่อนแต่ว่าก็จะดูตอนต่อไป
ครับ ครับผมซึ่งก็จะแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยเหลือตรงนั้นได้
ค่ะ ใช่ยังมั่นใจอยู่เพราะว่าที่บอกว่าไว้ลูกเยอะไม่กลัวตายเพราะเราดูมองต้นของเราว่ามันสมบูรณ์
นะครับ ครับ
มันสมบูรณ์ต้นไม่ได้อ่อนแอต้นไม่ได้เป็นโรคเราเลยมั่นใจว่าของเราคงไม่ตาย
โอเคครับ
จ้า
ผมถามตอนเมื่อก่อนที่เราใช้เคมีผสมอินทรีย์นะครับต้นทุนของเราสมัยก่อนนู้นนะกับต้นทุนปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันกำลังหัดเป็นลูกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันแตกต่างกันไหมครับว่าตอนที่เราใช้ตอนที่เขาปี2ปี3ปีมาน่ะเราใช้ต้นทุนในการดูแลบำรุงรักษาเขานะสมมติ100 บาทปัจจุบันเราใช้กี่บาทครับ
100 บาทก็ปัจจุบันก็เหลือ70
70 บาทนะ
ค่ะ
ขนาดตอนนั้นยังไม่เป็นผลเป็นลูกนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
แต่ถ้าปีนี้ได้ผลปีหน้าค่าใช้จ่ายจาก100นึงก็เหลือประมาณ50แล้ว
อ
อ๋อ
ื ม
จะลดลงไปอีกเพราะเรามีความมั่นใจแล้ว
ก็นี่หมายความว่าเมื่อก่อนเรายังใช้สเปะสปะอยู่ถูกไหมครับ
ใช่มันก็มีเหมือดมั่งแหละ
ถ้าการมีร่วมอย่างนั้นก็หมายความว่านี้เรามั่นใจ
ค่ะ
ปีต่อไปจะยิ่งลดหนักกว่านี้อีก
จ้ะ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับในฐานะของพี่รอบเองเนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรผู้ขยันขันแข็งเป็นสตรีที่มองว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่จะมาประคับประคองให้สวนของเรารอดพ้นจากทุกวิกฤตถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นช่วยบอกเรื่องนี้ผ่านไปยังพี่น้องนะครับนักการเกษตรที่เป็นผู้ที่กำลังดูแลสวนทุเรียนนะครับต่างๆที่ทั้งมูซังคงมูซังคิงเนี่ยที่บอกว่าออกยากออกหนาแล้วเราสามารถเห็นมันมาได้เนี่ยบอกเขาด้วยครับ
ก็ใช้ดีค่ะ อยากให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีสวนทุเรียนน่ะหันกลับมาใช้สามเกลอเวอร์เพน ลดต้นทุนค่ะรับประกันว่าลดอย่างเยอะเลยใช้ได้กับทุกพืชเลยค่ะ
โอ้โหชัดเจนนะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แหละครับความชัดเจนตรงนี้อยากจะบอกอะไรครับ
ค่ะก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆเกษตรกรนะคะที่ ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะก็จะเพิ่มความมั่นใจนะคะซึ่งน้องรอบนะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็มีวินัยในการใช้นะคะก็ทำให้ ต้นทุเรียน สมบูรณ์นะคะทั้งใบทั้งดอกนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้ทุเรียนซึ่งเป็น